สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับ ตัวรถเนี่ยได้ทำการปรับสภาพนะครับ หรือว่าทำความสะอาดขัดสีต่างๆนะครับ พร้อมตั้งขายหน้าร้านแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะฮะใครที่สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อมาด่วนเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวนี้นะครับ มาดูคันจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัด เปิดทุกวันทำการนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงาน คันนี้เป็นรถบริษัทที่ปลดระวางมานะครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เรารับประกันนะครับ ตัวรถไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ รถสีเดิมไม่เคยกลับสีเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยแต่งไม่เคยเติมอะไรนะครับสำหรับโฉมนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะครับ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมสองเส้นมาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง เลขทะเบียน หกกไก่สฤษีนะฮะ สองสี่ห้าแปด กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ใช้งานเลยนะครับส่วนไฟหน้านะครับได้เป็นชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบ multi reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี สี่ เม็ดและก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในนะครับชุดโคมไฟดวงใสๆเดิมๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยร้าวนะครับตาม standard โรงงานทุกอย่างเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับตรงรถโครงสร้างเดิมๆเรารับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกระจกทุกบานมีเครื่องหมายมีโลโก้โตโยต้านะครับซึ่งบอกได้ว่าเป็นกระจกเดิมแท้ศูนย์ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับในส่วนของล้อและยางนะฮะคันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กปัดเงาเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก นะครับล้อแม็กสภาพก็สวยสมบูรณ์นะครับก็มีรอยเบียดฟุตบาทมาบ้างเล็กน้อยนะครับสภาพล้อก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสี่ล้อนะครับล้อแม็กห้ารูนะครับแล้วก็ยางนะครับได้เป็นยางดันลอปนะคันนี้ได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสัปดาห์ที่เก้าก็เป็นยางปีใหม่เลยนะครับรหัสยาง สองศูนย์ห้า ทับ ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับดอกยางพร้อมใช้งานร่องลึกๆแบบนี้เลยนะครับปีสองปีเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับในเรื่องของตัวยางนะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ซุ้มล้อก็เดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยซีลทางมะพร้าวรอยเชื่อมนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวน็อตเบ้าโช้คก็ยังมีรอย คิว ซี โรงงานอยู่นะครับ โครงสร้างก็เดิมๆเลย เรารับประกันโครงสร้างนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย กุญแจเป็น Smart Keyless นะครับ คันนี้เป็นตัวปุ่ม Push Start แล้วนั่นเองนะครับ มือเปิดได้เป็นตัว Smart Entry สีเดียวกับตัวรถตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงาม ภายในเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันก่อน นะฮะ ตัวนี้นะครับ อ่า แผ่นเพจเดิมๆนะครับ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มแน่นอนนะครับ แล้วก็ปีผลิต สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จดปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างประตูนะครับ ตัวน็อตเดิมๆ รอยหัวน็อตไม่มีรอยถอด หรือว่ารอยขันนะครับ โครงสร้างเดิมๆ เรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ทั้งประหยัดน้ำมัน ทั้งในเรื่องของอ่าระบบความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ กับสมรรถนะหรือว่าประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงท้ายได้เป็นโครเมียม นะครับ โลโก้ต่างๆที่ติดมากับตัวรถก็อยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์นะครับ ไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวไฟถอยครบถ้วนนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ด้านล่างก็มีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายก็เปิดจากรีโมทได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ ก็ไม่เคยติดแก๊สนะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส ไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับ ไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะฮะ คันนี้เป็นรถของบริษัทที่เขาปลดมานะครับ ก็ประวัติตัวรถเนี่ยสามารถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับ ห้องเก็บของใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยเชื่อมรอยซีล จุดเม็ดอาร์ตก็โครงสร้างเดิมๆนะครับ สีเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นะฮะ ตัวน็อตฝากระโปรงท้ายก็ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน หัวน็อตเดิมๆ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ รอยเชื่อมรอยซีลนะครับ ก็ตัวเล็บก็ทำการจิกเข้าปกติเลย โครงสร้างเดิมๆ แท้ศูนย์เลยนะฮะ คันนี้ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ โทรมาสอบถามกันได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทรของผมแอดไลน์ได้นะฮะ ด้านล่างนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ที่ติดมากับตัวรถก็อยู่ครบถ้วนนะครับ ยางอะไหล่ได้เป็นตัวล้อกระทะ นะครับ โครงสร้างรอยซีลด้านหลังนะครับ ก็ของเดิมแท้ศูนย์นะครับ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆนะครับ สีบางๆนะครับ ไม่มีรอยเจาะ ไม่มีรอยติดแก๊สนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ใครที่สนใจคันนี้สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะฮะ โดยรวมแล้วนะครับ รอบตัวรถถือว่าโอเคนะครับ คันนี้ก็ทำการปรับสภาพนะครับ เก็บสีกันชนหน้าหลังนะครับ หรือว่าร่องรอยต่างๆนะครับ ที่ทำให้ตัวรถไม่สวยก็ทำการเก็บงานเรียบร้อยนะครับ โดยรวมแล้วสวยเลยนะครับ ก็ขัดทรงขัดสีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจัดการทำให้ใหม่อีกทีตอนวันรับรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะครับ ใช้งานง่ายเหยียบเบรกนะครับ กุญแจนะครับ จะใส่กระเป๋าก็ได้ หรือว่าจะวางไว้ก็ได้นะครับ ที่รถนะ แล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มทีเดียวปล่อยนะครับ อ่ารถติดนะครับ สตาร์ททีเดียวสบายๆเลยนะภายในเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ผมไล่ที่แผงประตูก่อน ได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ ที่พักแขนได้เป็นหนังนะฮะสีดำกระจกปรับขึ้นลงออโต้ มีระบบ central lock นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับร่องรอยการใช้งานก็ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ ดูจากที่เปิดมุมประตูเนี่ยค่อนข้างดูแลดีนะ ไม่มีรอยถลอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าปุ่ม Engine Start นะครับ คันนี้เนี่ยพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เดิมจากโรงงาน สาม ก้านนะครับ คันนี้รุ่นนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถ control เครื่องเล่นได้จากตัวพวงมาลัย และมีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกนะครับลูกอ่ารุ่นนี้มีแอร์แบ็กเจ็ดลูกรอบตัวรถเลยนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ โลเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ กับราคาตัวรถเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ คอนโซลด้านหน้าจะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ หน้าจอเครื่องเล่นยังเป็นตัววิทยุซีดีธรรมดาอยู่นะฮะยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แต่ว่าสามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ แล้วก็มี Air Analog นะครับ ปรับมือด้านล่าง ช่องชาร์จไฟด้านล่าง หนึ่ง ช่องนะครับ มีระบบกันลื่นไถลนะฮะ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ ตัวสติกเกอร์กันรอยตัว ตัวเกียร์ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกไปนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ส่วนเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ปรับสภาพให้เรียบร้อย สภาพเบาะสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาด นะครับ ตัวเบาะพร้อมใช้งานนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ เรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะเดิมๆ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีรอยยับรอยฉีกขาด มีช่องชาร์จไฟด้านหลังให้สองช่องเล็กๆนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของหนึ่งช่อง ภายในกว้างแอร์เย็นนะครับ หลังคาเดิมๆ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเปื้อนนะครับ ใครที่กำลังมองหา หรือกำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ สี่สูบเดิมจากโรงงานนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ แรงม้าก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ Duo ก็จะมีในส่วนของโหมด Eco ในตัวนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ทนมากนะครับ ต้องบอกว่าทนมากนะครับ การใช้งานของตัวเครื่องดูแลรักษาง่ายนะครับ maintenance หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู เสียงเครื่องยนต์นิ่งและเงียบนะครับ รอย mark รอย คิว ซี เนี่ยเห็นชัดเจนครบทุกจุดเลยนะครับ ตัวน็อตก็เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ โครงสร้างเดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆ สวยๆ ภายในสะอาด ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับ คันนี้ปรับสภาพแล้วนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ สีเขียวนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะฮะ สีเขียวพร้อมใช้งานนะครับ ภายในสะอาดเลยนะครับ โครงสร้างเบ้าโช้คตัวน็อตก็ได้เดิมๆ รอย mark รอย คิว ซี เดิมๆนะครับ คานด้านในเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอด จุดเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจน ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดเช่นเดียวกันนะครับ แก้มซ้ายขวาไฟหน้าเดิม โครงสร้างเดิมเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าบอดี้สวยมากนะครับ บอดี้สวยมาก แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ คานหน้าเดิมๆ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดเช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะ คันนี้ไมล์หนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งพันโล รู้สึกว่าตอนนี้ตัวรถของบริษัทเพชรยนต์นะฮะ ไมล์น้อยสุดจะเป็นคันนี้ ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกก็เป็น เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ Airbag เจ็ด ใบนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะการใช้งานที่ดีนะครับ เป็นรถที่อ่าเอาไว้เน้นใช้งานโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ สมรรถนะการขับขี่ดี บอดี้ภายในไม่เล็กเกินไป และก็ไม่ใหญ่จนเกินไป วิ่งทางไกลก็ดีทางไกลก็ได้นะครับ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นนี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะฮะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์ ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ